Yes ให้มันได้อย่างนี้ดิ เอ ดับเบิลยู อีก เนียนๆไว้เนียนๆไว้ ตั้งใจลงบนต้นไม้แต่ว่ามันกลายเป็นแบบเนี้ย ขอละ เพื่อนอย่าเพิ่งตายเด้อขอเอา ไปเอา เฮ้ย พูดยังไม่จบเลย พูดยังไม่จบเลย เพื่อน เฮ้ย เปิดโดนทำไมอ่ะโอ้
Three, two, one.
ถ้าตานี้ผมได้แชมป์ผมหล่อเลยนะ ถ้าได้แชมป์ผมหล่อเลยนะ ฮึบ มีปืนอะไรบ้าง เอ้ย มาแล้ว โอ้ย ไอ้ตายวอเอาไอ้เหี้ยเอ้ย เหลือตัวสุดท้ายโธ่